กำลังเช้าเช้าอยู่โยมเสียงยังไม่มา มาแต่ตัวเสียงยังอยู่ที่วัดอยู่เลย ออกมาแต่เช้า6 โมงแต่รถติดโยม แล้วอาตมาก็ ท้องไม่ดี เข้าห้องน้ำในปั๊ม พอเข้าไปนั่งได้แป๊บเดียวเสียงห้องข้างๆมันก็บอกว่า นมัสการครับพระคุณเจ้า เราก็ดูว่าเอ๊ะห้องน้ำมีรูหรือไงทำไม รู้ว่าอีกห้องหนึ่งเป็นพระ เราก็เลยตอบโยมไปในห้องน้ำบอกเจริญพรโยม เจริญพรตอนเช้า โยมก็บอกว่าไปไหนล่ะครับอาจารย์ แล้วก็บอกไปเทศน์มหาชาติวัดยานนาวาโยม ฉันเช้าหรือยังอาจารย์ เขาถามในห้องน้ำว่าฉันอะไรหรือยัง เราบอกยังหรอกโยมยังไม่ได้ฉันจ้า เขาถามมาเราก็ตอบไปอยู่ในห้องน้ำนั่นแหละ ตกครึ่งชั่วโมง เขาพูดอยู่คำหนึ่งก็ทำให้เรารู้ว่าเขาไม่ได้คุยกับเรา เขาพูดว่าไงรู้ไหม เขาบอกฮัลโหล หลวงพ่อ มันคุยกับพระเหมือนกันแต่มันโทรเอา โหเราก็นั่งตอบมันตั้งนาน มันบอกฮัลโหลหลวงพ่อแค่นี้ก่อนนะครับ เราน่าจะคุยไม่รู้เรื่องแล้วแหละ ถามอะไรไปเอาข้างๆมันตอบหมดเลย เราก็นั่งตอบมาตั้งนานไม่งั้นมาถึงวัดยานนานแล้วโยม ไม่อยู่ไปติดอยู่ในห้องน้ำอยู่หรอก เวลาน้อยหลวงพ่อเจ้าคุณลาดธรรมทีมารออีกกันหนึ่ง อาตมาฝากไปลูกศิษย์เมื่อสักครู่นี้ท่านรับแล้ว เดี๋ยวจะได้มาเกาะหลวงพ่อลาดกินมั่ง อ่ะโยมแหล่พรลาเนาะ วันนี้ มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลย นะ คนใจบุญนี่ดูไม่ยาก น่าจะบานปากจะแบบนี้ จะยิ้มหัวเราะตลอดนะโยมอารมณ์ดีไม่โกรธใคร ไม่ใช่อ้วนนะโยมที่หน้าบานเนี่ย ตัวลูกพระ จากไป ไม่รู้เมื่อไร จะได้กลับมา แต่พอฉันหัน หลังลา กลัวโยมลืมลง แต่ขอรับรองว่าลืมโยมไม่ลง ขอ จดจำนง ว่าจำใส่ใจ จะจดจำหน้า คุณโยมที่มายืนนั่งซ้ายขวา หน้า หลัง ฉันก็ยังจำได้ คนขาวคนดำนี่ฉันยังจำหน้าได้แต่โยมนั้นชื่อ อะไรก็ยังไม่รู้จักเลย ไม่รู้จักนาม ฉันก็จำแต่หน้า เห็นตัวติดตากันเชียวนาโยมเอ๋ย ฉันจากไปแล้วนิยมอย่าลืมพระเลยบอกเล่า เฉลยเมื่อก่อนจะลา จะจากโยมไป จะจากโยม ไป เน หัวใจ พระจะขาด เจอกันแป๊บเดียวจริงๆเลย จะจากโยมไป หัวใจพระจะขาด กลับแล้วนะ หัวใจ ลูกพระจะขาด จะขอ ค่ารถกลับวัดสักคนละ20 บาท 100 บาทจะได้ไม่จ้างโยมจ้า ของขวัญวันจากนี่ของฝากวันลา โยมที่นั่งกันอยู่นี่นะ โยมจะว่า อย่างไร โธ่เอ้ย โธ่เอ้ย ยังนั่งเฉยกันอยู่ทำไม ปีนึงมีครั้งหนึ่งนะโยมมาไกลด้วย ไม่ให้พระแล้วยังนั่งมอง ไม่ให้พระแล้วยังมานั่งมองพระจึงต้องร้อง ร้องว่าเจ็บกระดองใจ ฟังฟังฟังก็แต่สตางค์โยมไม่ค่อยติด ฟังฟังเอาคุณสาธุ ที่วัดไม่มีบรรลัยใช้เลยทีนี้ อารมณ์